บักแบงค์อีหยังนี่
แว่น
แว่นอีหยังคือแพงแท้
เอาเย็นแน่ แว่นบาเลนเซียก้า
ป๊า ด มึงบอกกูว่า700 7,000
อ๋อ
มึงซื้อมาใส่ให้มันเหาะติ
มี
ใส่แล้วเหาะได้พร้อมติ
มีบัตรด้วย มีกล่องใส่ที่
ป๊าด
อะไร200
ใส่แล้วมันเหาะได้พร้อมบ่
อะไร200ขอบคุณเมียนะครับ 7,000 กว่าบาท
ป๊าดซื้อคักซื้อแน่
ใส่ไปทะเลแหม ไปทะเลของมันต้องมี
กูเข้าใจอยู่ว่าของมันต้องมี มันต้องมีถึงขนาดนี้เลยติ โอ้กูเงิดคนตัวล่ะ
เที่ยวไหม
โอ้